สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการอัพสกิลพระสาย full sup นะว่าต้องใส่ของประมาณไหนหรือว่าอัพสกิลประมาณไหนนะครับ ถึงจะไป sup ทีมเราได้อย่างเต็มที่ แต่ต้องขอบอกก่อนว่าทั้งหมดนี้มันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ทุกคนอาจจะดูแล้วเอาไปปรับใช้ให้เข้ากับทีมตัวเองก็ได้ อาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่าที่ผมแนะนำนะครับ โอเค อย่างแรกเรามาเริ่มก่อนเปิดหน้าสกิลขึ้นมาเลยครับ มาดูกันที่สกิล Cleric ก่อน ซึ่งสกิล Cleric เนี่ยหลักๆที่ผมจะแนะนำนะจะมีทั้งหมดประมาณ 5 สกิล นั่นก็คือสกิลสไลด์นะครับ เอาไว้สไลด์หลบให้มันเดินเร็วขึ้น อัพไปก่อนเลยเต็มๆ เอาให้ max ส่วนสกิลที่ 2 ก็คือสกิลโล่ครับ อันนี้นะครับสกิลโล่เอาไว้บล็อกการโจมตีของศัตรู เผื่อว่าเราวิ่งวิ่งอยู่ในดัน หรือว่าวิ่งหลบบอสเนี่ย บอสมันตีไม่ได้ติด เช้ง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 หน่อย ซึ่งพอเราอัพเต็มตามเลเวล32เนี่ย มันจะบล็อกได้ทั้งหมด 6 ครั้งหรือว่าอยู่ 20 วินะ อันต่อมาก็คือสกิลที่มันทำให้เราสามารถตั้งตัวกลางอากาศได้ นี่เวลาเราโดนตีลอยใช่ป่ะ เรากด spacebar ปุ๊บ มันก็จะตั้งตัวอากาศลงมายืนพื้นทำให้เราไม่ล้ม อันต่อมาที่ต้องมีแน่ๆเลยก็คือสกิล heal นะ อัพไปให้เต็มนะครับ ซึ่งสกิล heal เนี่ยมันจะ heal แรงหรือไม่แรงมันขึ้นอยู่กับเลือดของเรา หมายความว่ายิ่งเลือดเราเยอะเนี่ยเราก็จะ heal แรงนะ เพราะฉะนั้นมันส่งผลให้เราต้องอัพสกิลอันนี้ด้วย ก็คือ Max HP นะครับจับได้เวล2ก็บวก Max HP เราอีก 6%ก็คือเราจะ heal แรงขึ้นมาอีกประมาณ 6%นั่นแหละนะกลมๆ จากนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเราใช้สกิล class Cleric เนี่ยไปทั้งหมด 21 แต้ม ซึ่งเราจะต้องใช้ทั้งหมด 30 แต้มนะ เพราะว่าสกิล class Priest เนี่ยสกิลตรงเนี้ยสกิลแถวเนี้ยทั้งหมดนะครับ มันจะต้องใช้สกิล class Cleric 30 แต้ม ถึงจะอัพสกิล Priest ขั้น 3 แถวนี้ได้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งสกิลขั้น 3 แถวนี้เนี่ยมีความจำเป็นไหมก็ค่อนข้างมีความจำเป็น เพราะมันจะมีสกิล buff อันนี้นะครับบวกพลังโจมตี แล้วก็สกิลนี้เป็นเสา heal นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับไปที่คลาส Cleric กันก่อน คลาส Cleric จะเหลือทั้งหมด 9 แต้ม อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะว่าจะอัพสกิลอะไรก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่รู้จะอัพอะไร อัพตามผมก็ได้ครับ ส่วนตัวผมอะผมจะอัพสกิล passive ไปทั้งหมดเลย เพราะว่าสกิลคลาส Cleric เนี่ยไม่มี buff อะไรที่เราน่าใช้แล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสกิลโจมตีซะส่วนใหญ่เนาะงั้นก็อัดสกิล passive ไปเลยนะครับ อันแรกก็อันนี้ก่อนเลยก็ได้ครับผม Counter Blow เอาไว้เวลาเราล้มเนี่ย ถ้าเกิดเรากดโจมตีปุ๊บมันจะลุกทันทีเลย ที่เหลือก็อัพอันล่างให้หมดครับลดพลังโจมตีกายภาพ บวก Max MP บวก MP Regen เหลืออีก 3 อีก 3 ผมจะไปอัพอันนี้นะครับ นี่สกิลยิง Holy Bolt เพราะว่ามันจะ stun มอนด้วย 1 วิ แต่อย่างที่บอกว่ามัน stun บอสไม่ได้นะ stun ได้แต่มอนกีกี้ทั่วไปหรือว่าคนใน PVP สกิลคลาส Cleric เราจะครบ 30 ละ ต่อมาเราไปดูสกิลคลาสของ Priest กันได้เลย สกิลคลาส Priest เนี่ยหลักๆเลยนะ จะมีอยู่ทั้งหมด 5 สกิล ก็จะเป็นสกิล buff 3 อัน อันนี้เป็นสกิลบวกพลังโจมตีธาตุแสงนะครับ อันนี้บวกพลังโจมตีกายภาพแล้วก็เวทมนต์ อันนี้ลด damage ที่เราได้รับการโจมตีแบบกายภาพแล้วก็เวทมนต์ ส่วนนี้เป็นสกิลบวกพลังโจมตีกายภาพแล้วก็เวทมนต์ให้ทีม ส่วนอีก 2 อันก็คือเสา 2 อันนี้ครับ อันนี้เป็นเสาลบ debuff นะครับ นี่เสาลบ debuff ส่วนนี้เป็นเสา heal ครับ จะมี 2 เสานะ โอเค เราก็อัพ 5 skill นี้ให้เต็มก่อนเลยนะครับ เริ่มจาก skill เพิ่มพลังโจมตีธาตุแสง อันเนี้ยมันจะให้ตัวเองด้วย แล้วก็ให้เพื่อนในปาร์ตี้ แต่เพื่อนในปาร์ตี้เนี่ย ส่วนใหญ่ที่ใช้ skill ธาตุแสงเนี่ยก็น่าจะเป็นพวก Paladin เสร็จปุ๊บมาอัพอันนี้ต่อ ลด damage ของการโจมตีกายภาพแล้วก็เวทมนต์ อัพเวลสูงสุดเวล3เนี่ยจะได้ลด damage ไปถึง 12%เลยนะ อยู่นาน 3 นาที อันต่อมาก็คือเพิ่มพลังโจมตีกายภาพแล้วก็เวทมนต์ให้เพื่อนในปาร์ตี้นี่จะบวก 6%เสร็จปุ๊บก็ไปอัพเสา2เสานี้ซึ่งจะมีทางผ่านเป็นเสานี้ก่อน Lightning Relic เสานี้ให้อัพแค่ 1 พอ เพราะว่าเยอะไปมันก็ไม่ได้ทำให้เสานี้อยู่นานขึ้น มันแค่จะบวกพลังโจมตีอันน้อยนิดมาเห็นป่ะแค่ 80%เอง แต่เสานี้ประโยชน์มันคือพอเราวางลงไปแล้วเนี่ยมันจะล่อให้มอนมาตีด้วย แล้วก็มันจะปล่อยสายฟ้าไปงึกมอนทำให้มอนงึกงึกเสร็จปุ๊บเราก็มาอัพเสาลบ debuff ให้เต็มเวล2แล้วก็อัพเสา heal ให้เต็มเวล2นะครับเอ้ยเวล3เอ้ยเวล4อ่ะอัพเสา heal ให้เต็มเวล4ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าเสา heal อ่ะมันจะแรงตาม Magic Attack เพราะฉะนั้นตัวละครเราเนี่ยนอกจากจะเน้น Max HP แล้วเราต้องเน้น Magic Attack ด้วย พอเราอัพเสาทั้งหมดนี้เสร็จแล้วก็กด Apply ไปนะครับ แล้วอย่างที่บอกว่าเสา heal เราเนี่ยมันใช้ Magic Attack ใช่ป่ะ เพราะนั้นเราต้องไปอัพ Wand Mastery ก่อนก็คือนี้บวก Magic Attack เราอัพไปให้เต็มเลยก็คือเลเวล2จะบวก Magic Attack อีก 6%แล้วมันจะเหลือ 22 แต้ม ซึ่งอันเนี้ยทุกคนจะอัพอะไรก็ได้เลยนะ แล้วแต่ถ้าเกิดใครคิดอะไรไม่ออกอัพตามผมก็ได้ครับ ไอเสาเนี้ยเสา Lightning Relic เนี่ยไม่ต้องอัพเลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้บวกระยะเวลาในการปักเสาเพิ่มขึ้น มันแค่บวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนิดเดียว ถ้าทุกคนดูในรายละเอียดเห็นป่ะอัพ1เวลขึ้น 3%เองเนาะมันไม่ได้แรงมาก ถ้าเป็นผมนะ ผมจะอัพ Lightning Bolt ให้เต็มไปก่อน เพราะว่า skill เนี้ยดู damage มัน พออัพเต็มปุ๊บ เห็นป่ะ 318%นี่คือแรงมากนะ สามารถช่วยทำเป็น damage ให้เพื่อนๆในทีมได้นิดหน่อยก็ยังดีนะครับ 300%ต่อมาก็คือ X Cross หรือว่าแกน Cross เนี่ยอัพไปให้เต็มเลย อัพเต็มจะ 265%นี่ก็เป็น damage ได้นิดหน่อย อย่างที่บอกว่านอกจากเราจะ full buff party ได้แล้วเนี่ย เรายังพอทำ damage ได้นิดหน่อยนะครับ จากนั้นกด apply ไป ทีนี้มันจะเหลือ 9 แต้มใช่ไหมไอ้ 9 แต้มที่เหลือเนี้ยผมแนะนำนะ ให้อัพอันนี้ไปก่อน 1 นะครับ เพื่อเป็นทางผ่านมาที่ Chain Lightning อันนี้นะครับ แล้ว Chain Lightning เนี้ยอัพไปให้สุดเท่าที่จะทำได้เลยปึ๊บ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 ก็จะได้ประมาณเวล4 damage อยู่ที่ 171%แต่ว่ามันชิ่ง 3 ครั้ง อันนี้ก็ถือว่าแรงในระดับหนึ่งนะ ถ้ามันชิ่งแล้วอยู่ที่ตัวเดิม เรียบร้อยละ การอัพ skill เราทั้งหมดเรียบร้อยละ ทีนี้วิธีการเล่นนะครับ พอเข้าฉากบอสแล้วเนี่ย ก่อนที่เพื่อนๆในปาร์ตี้จะวิ่งไปเนี่ย ให้ทุกคน buff 3 สิ่งนี้ก่อน ก็คือเพิ่มโจมตีธาตุแสง เพิ่มโจมตีกายภาพและเวทมนต์ แล้วก็ลด damage กายภาพและเวทมนต์ พอ buff 3อันนี้เสร็จก็วิ่งได้แล้วครับ จะวิ่งไปไหนก็วิ่งไป แล้วระหว่างที่ต่อสู้กับ monster อยู่เนี่ย ถ้าเกิดสมมติเราเริ่มเห็นว่าเพื่อนๆในทีมเนี่ยติด debuff หรือว่าเลือดลด ก็ให้ปักเสา2เสานี้ลงไปครับ ถ้าเพื่อนๆในทีมเลือดลดก็ปักเสา heal ถ้าเพื่อนๆในทีมเริ่มติด buff ไม่ว่าจะเป็นติดไฟไหม้ติดฟ้าผ่าหรือว่าติดน้ำแข็งก็ให้ใส่เสาลบ buff อันนี้นะครับ แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยก็ให้เพื่อนๆปักเสา relic อันนี้ไปด้วย เพราะว่า มันจะล่อให้มันรอบๆเนี่ยเข้ามาตีมัน แถมไอตัวเสามันเองเนี่ยจะปล่อยสายฟ้าออกไปรอบๆทำให้ monster รอบๆเนี่ยมีการงึกงึกงึกเดินไม่เป็นจังหวะ แล้วบางที monster กำลังจะโจมตีมันทำให้ขัดจังหวะ monster ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากช่วยทีมหน่อย ก็ใช้ Lightning Bolt อันนี้ได้ค่อนข้างแรงแรงมากๆนะครับ หรือถ้า monster มันอยู่เป็นกระจุก หรือยืนเรียงเป็นแถวเนี่ยก็ใช้ Grand Cross อันนี้ได้นะครับ แต่ว่า cooldown จะค่อนข้างนานนะ skill พวกนี้ ไม่ว่าจะเป็น Grand Cross หรือว่าเสา heal เนี่ย แต่ยังไงซะผมแนะนำว่าให้โฟกัสการ sup เพื่อนเป็นหลักก่อน damage เนี่ยไว้ทำทีหลัง ไม่ต้องอัดมาก เราแค่ support เขาให้เขาจ่าย damage ได้เต็มที่ แล้วตัวละครเขาไม่ตายก็พอนะครับ จากนั้นพอเรา buff เพื่อนในปาร์ตี้แล้วปักเสาเรียบร้อยแล้ว ให้เราเริ่มกลับมาดูแลตัวเองนะครับ ก็คือการกด skill นี่ครับ skill block ยิ่งถ้าเกิด monster มารุมเราอะให้เรากด skill นี้ไว้ก่อนเลย เวลามันโดนตัวเราเนี้ยเราจะไม่ล้มนะติดบล็อกกึกงึกกึกกึกเงี้ยแม้แต่ฉากบอสก็ตามนะ ถ้า cooldown มากด cooldown มากดครับนะทำให้ตัวละครเราเนี่ยไม่ล้ม แล้วก็ประหยัดเลือดไปด้วย นอกจากอันนี้แล้วเนี่ย มันก็ยังมี skill heal นี้ ก็ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างแรงอีก skill หนึ่งเลยนะถ้าเห็นเพื่อนในทีมเนี่ยเลือดเริ่มลด แล้ว skill ปักเสา heal เนี่ยมัน cooldown อยู่ ให้ทุกคนเนี่ยวิ่งเข้าไปกลางดงที่เพื่อนๆอยู่นะ แล้วกด skill heal เนี่ยมันจะ heal ประมาณสัก2-3 พันถ้าเลือดของทุกคนประมาณผมนะ แต่ถ้าใครเลือดเยอะกว่ามันก็จะ heal เยอะกว่า แต่อันเนี้ยมันจะใช้ยากกว่าตรงที่กดปุ๊บมัน heal ปึ้งเดียวเท่านั้นเอง ถ้าเพื่อนๆในทีมของทุกคนเนี่ยอยู่ห่างเกินไปนอก 4 เมตรรัศมีที่ skill มันกำหนดเนี่ยจะไม่ได้รับ heal ในทันที แต่ถ้าเกิดเป็นเสา heal ปุ๊บมันจะ heal เป็นจังหวะ ถ้าเกิดใครอยู่ไกลวิ่งเข้ามาในระยะของเสา heal ก็จะได้รับ heal ไปด้วย โอเคครับก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับการอัพ skill Priest สาย sup ไปลุยดันบอสต่างๆ แต่ก่อนที่จะปิดหน้านี้ไปเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าลืม save preset ตรงนี้ไว้ด้วยนะเผื่อเราอยากจะสลับใช้ระหว่าง preset sup หรือว่า preset บูแต่ถ้าเกิดสมมติใครไม่รู้ว่าไอ preset เนี้ยมันใช้งานยังไง เดี๋ยวไปดูคลิปผมได้นะผมทำคลิปไว้ให้แล้ว โอเคครับก็จะประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปไง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้ วันนี้ไปก่อนครับผมเจอกันครับสวัสดีครับ